ดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็มาอัปเดตสวนหย่อมหน้าห้องน้ำกันนะคะ ตอนนี้นะ โอ้โหสวยมากนะคะ โอ้โห ปูเร็วจริงๆเลยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะนี่โอ้ ไม่นานเกินรอก็จะเสร็จแล้วนะคะ องค์ปู่ก็มองไปก็โอ้ขาวสวยนะเมฆ รับกันเลยนะคะ สวยมาก โอ้วิธีทำนะคะ ต้องตบลงไปด้วยเนาะ ถ้าไม่ตบมันไม่แน่นใช่ไหมคะ โอ้ตีให้ให้ให้ถูกดินข้างล่างด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ สวยมากนะคะ เป็นเนินขึ้นเนินลงเรานั่งถ่ายเซลฟี่ได้อะไรได้นะคะ ไปนั่งเล่นได้นะคะ นี่นะคะ ทีม ทีมปลูกดอกต้นไม้นะทำสวนทีมทำสวนสุดยอดเลยนะคะ เก่งมากนะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก้าวหน้าไปเยอะเลยนะคะ อัปเดตให้ดูนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อยู่หน้าห้องน้ำส่วนกลางนะคะนี่ ดอกไม้ก็สวยทุกต้นนะคะ โอ้โห มัวแต่ไปปลูกต้นดอกไม้อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เอฟ ซี กลับมาสวยขนาดนี้เลย มีสปริงเกอร์ด้วยนะคะ ขอบอกเราไม่ต้องมาเดินรดน้ำเองนะคะ มีสปริงเกอร์ให้ทุกที่เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ อืม สุดยอดเลยนะคะ ไม่ต้องมาดึงลากสายไปมาเนาะ โอ้ ทันสมัยเลยนะคะ
ใกล้จะถึงเสียนแล้วนะคะโอ้โหที่สอง
สวยมากเลยนะคะ
องค์ที่สามแล้ว
อะไรนะคะ
ถ่ายได้ไหมคะขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะพี่
สวยมากเลยค่ะ
กำลังปลูกหญ้ากันนะคะมาดูการปลูกหญ้าแบบมืออาชีพ นี่ปลูกได้เยอะนะคะคุณยายปลูกได้เยอะแล้ว
รับกับองค์ปู่พอดีเลยนะคะ เอฟซี นะคะ นี่นะคะ
ปลูกเต็มแล้วนะคะสเต็ปบนเต็มแล้ว
อือหือ องค์ปู่ก็สวยเด่นเลยนะคะ
จัด
ตอนนี้นะคะ
เต็มที่สอง โอ้ปลูกได้มาเป็นครึ่งเลยครึ่งแล้วนะคะนี่
รับกันกับสวนหย่อมเลยนะคะเอฟ
ต้นไม้ก็ปลูก
ซี ถ้าใครไม่มาเห็นตรงนี้ก็จะเสียใจนะคะ ตอนนี้เริ่มสวยสง่างามขึ้นทุกขนาดแล้วนะคะ
อ๋อ ยายสมรไปกินข้าวมาหนูนาก็เพิ่งมา
เพิ่งไปกินข้าวมานะคะ เอฟ ซี นะคะ
ก่อนที่เราจะไปช่วย
เช้าบวกเที่ยงนะคะ
ต้นไม้ทางโน้นเรามาดูช่าง
นี่นะคะ อู้สวยมาก
สวนปลูกหญ้าก่อนนะคะ
สีทองนะคะ สีเหลืองนะคะ ตอนนี้กำลังลงอุ้ย
ก็กำลัง
น้องคนสวย น้องแพรว แอบดูน้องแพรวนะคะ นี่ น้องแพรวกำลังทำสีอยู่ เราแอบดูน้องแพรวอีกแล้วนะคะ นี่ อยู่สวนหย่อม เราก็แอบดูน้องแพรวได้นะคะ เราอยู่สวนหย่อม เราก็แอบดูน้องแพรวได้นะคะ
ก้อนเมฆเป็นสีขาวฟ้าสวยมากเลยนะคะ
โอ้โหนะคะ แอบดูน้องแพรว แอบดูน้องแพรวนะคะช่างคนสวยนะคะนี่
ปู่ก็ลองพื้นสีขาวแล้ว เรา ก็ลงพื้นสีรองพื้นสีเหลืองก่อน
แอบดูน้องแพรวกำลังทำ พ่นสีองค์ปู่อยู่นะคะ ลงสีอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังลงสีเนาะ ลงพื้นอยู่นะคะ ยังไม่ได้ใส่สีเหลือง ใส่สีเหลืองเสร็จแล้วก็ใส่สีทองนะคะ เหมือนส่วนหางนะคะ ส่วนหางก็คือใส่สีทองแล้วนะคะ
บันไดที่ทำเมื่อวาน
แอบดูแอบดู คนสวยนะคะนี่นะคะ ช่างคนสวยของเราลงสีเหลืองแล้วนะคะ
ทั้งสวยทั้งเก่งเนาะ
ทั้งสวยทั้งเก่งนะคะ ปั้นก็สวยนะคะ
แอบดูเหมือนกันคุณยาย
นี่นะคะ นี่ เศียรองค์ปู่นะคะ
โค้งสุดท้ายแล้วนะยายเนาะ
ใช่ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
หมดโค้งนี้ก็ขึ้นเสียนแล้วเนาะ
ขึ้นเสียงก็คือจบเขาก็แต่งตกแต่งข้างล่างแล้วนะคะ
อืม
ลุงก็เริ่ม ปรับที่ข้างล่างแล้วนะคะ
อืม
ช่างคงสวยเราไปแล้วนะคะนู่น
อ้าวมาแล้วย่ามาแล้วค่ะ ย่ามาแล้วย่ามาแล้ว
เราก็มาดูหญ้าต่อนะ แอบดูคนสวยเสร็จแล้วก็มาดูหญ้าต่อนะคะ นี่นะคะ เราก็มาดูสวนหย่อมต่อนะคะ นี่นะคะ โอ้นั่งเล่นได้สบายเลยเนาะมีร่มไม้ด้วยนะคะนี่ เซลฟี่ได้นะคะ เอาดอกไม้อะไรมาลง
วางหญ้าแล้วก็ทุบๆลงนะคะ
อีก
มีรากลงดินก็รองพื้นก่อน
รองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะเอฟซีนะคะนี่
รองพื้นแล้วก็ พรมน้ำ รองพื้นพรมน้ำเสร็จแล้วก็เอาหญ้ามาลงแล้วก็ทับๆลงนะคะ
อีกหน่อยร้านกาแฟข้างหลังเราก็จะเสร็จนะคะ รับกับสวนหย่อมนะคะ เอฟ ซี นะคะ โอ้โห น้องแพรวทำเร็วนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี นี่ น้องแพรว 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 เราดูสวนหย่อม แล้วก็ดูช่าง สีของเราด้วย ลงสีด้วยนะคะ นี่ น้องแพรวคนสวยนะคะ นี่ แอบดู แอบดู
วันเลย น้องแพรวปีนก้อนเมฆ
น้องแพรวปีนเมฆนะคะ
ก้อนเมฆ
นี่นะ องค์ปู่มันอยู่บนสวรรค์เลยจริงๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ
น้องแพรวอยู่บนสวรรค์น้องแพรวเป็น นางฟ้าและอยู่บนก้อนเมฆ
อืม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมร ชาแนลด้วยนะ อัปเดต น้องแพรวให้ดูกับ สวน
นี้นะคะแสงออกจากพระอาทิตย์
สวนประกอบให้ดูสองอย่างเลยนะคะ ทั้งอัปเดตสวนทั้งน้องแพรวแอบดูน้องแพรว ด้วยนะคะนี่ ช่างสี ช่าง ช่างคนสวยของเรานะคะ นี่ช่างปั้นคนสวยนะคะ
หญ้ามาอีกรถโอ้ปุ๋ยมาอีกรถนึง ปุ๋ยมาเมื่อกี้รถนึงปุ๋ยรองพื้น
นี่นะคะ สวนนะคะนี่ สุดยอดเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์สมร
ก็แล้วตัวนี้
ชาแนลด้วยนะคะ
เก่งปะนี่ เป็นหญ้าเดียวกันกับญี่ปุ่นปะคะ
อะไรนะ
หญ้าอันนี้กับหญ้านั่นอันเดียวกันปะ
อันนี้หญ้าญี่ปุ่น อันนั้นหญ้า
หญ้าญี่ปุ่นเหมือนกันเลยวะ
อันนี้คนละหญ้านะคะ
หญ้าบ่ หญ้าเดียวกันนะหญ้า
ไม่นู่นกองนู้นน่ะ
ญี่ปุ่น
ใบอันนั้นชื่อหญ้าอะไรนะคะ หญ้าอะไรนะ หญ้ามาเลนะคะนั่นหญ้ามาเลนะคะ
หญ้ามาเลเซียบอก
ใช่ค่ะ มาเลเซีย
โอ้ไม่ได้ย้อนจากญี่ปุ่นมาจากมาเลเซีย
ใช่ค่ะ มาเลเซียแล้วก็หญ้าญี่ปุ่นนะคะ รถปูนมาแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ
โอ้มีรถปูนอยู่ข้างองค์ปู่ด้วย
ใช่มานั่นไง มาเท
ศาลพระพรหมบอก
ศาลพระพรหมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ดูช่างสวยเรา
ต้องชุดชุดใหม่ค่ะ
กำลังลงสีนะคะน้องแพรวคนสวยนะคะนี้
รอ ย่าชุดใหม่เนาะชุดหนึ่งก่อน
อัปเดตให้ดูสองอย่างพร้อมกันเลยนะคะ เอฟ ซี
ส่วนน้องแพรวก็ปีนก้อนเมฆ พ่นสีองค์
ก้อนเมฆขึ้นสวรรค์นะคะเนี่ยบันไดขึ้นสวรรค์นะคะนั้น ก้อนเมฆก็อยู่บนสวรรค์แล้วนะคะ
เป็นบรรยากาศยามเย็นของวันที่
ใครผ่านมามันต้องสุด
ห้าธันวาคม
ผ่านมาปุ๊บมันต้องสะดุดตาเลยนะคะ
นับถอยหลัง
เพราะว่าเขาต้องชะงักเพราะว่ามัน
ถอยหลังไปแล้ว
สวยเด่นตะการนะคะ นี่น้องแพรวก็อยู่ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ อัปเดตน้องแพรวให้ดูกับสวนหย่อมนะคะ ควบกัน นี่นะคะ สวนหย่อมก็ปลูกหญ้าแล้วนะคะ นี่ เกือบเสร็จแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ
หน้าห้องน้ำ
อัปเดตให้ดูสองอย่างพร้อมกันเลยนะคะ
รอแม่อยู่ตรงนี้
นี่นะคะ นี่
เปรี้ยวนอนรอแม่
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยเด้อ